ขึ้นไปนั่งก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรไม่ได้ยุ่งยากอะไร
มันไม่ขึ้นวะ
No, no, no,
อะไรมึงเนี่ย
ก็พับนะครับ ที่หนึ่งในดวงใจที่ใครๆก็อยากครอบครองกับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันยี่สิบ ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ เป็นผู้นำในตลาดรถอเนกประสงค์แรงหนึบนุ่มสง่างามสมคำล่ำลือกับผมเนรถบ้านพลอยขวัญที่หนึ่งเรื่องรถมือสองเรามาดูนะครับว่าคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าอุปกรณ์เครื่องมือนะ book service อยู่ครบหมดเลยนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของหน้าตานะครับชุดโคมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับเป็น bi-beam แอล อี ดี นะครับมี Daytime Running Light นะครับ สปอตไลท์คู่หน้าเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับในส่วนหน้ากระจังนะตกแต่งเป็นสีดำนะ piano black สีดำเงาเลยนะครับพร้อมโลโก้ของ Toyota ขนาดใหญ่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้จะได้เซ็นเซอร์ด้านหน้ามาสองจุดนะครับด้านท้ายจะมีมาให้สี่จุดตัวนี้เอาไว้สำหรับในการเตือนเวลาเราจะออกจากซองนะครับจะเตือนรถที่จะตัดผ่านนะครับก็เพิ่มความปลอดภัยในส่วนด้านข้างตัวนี้มาพร้อมกับ แม็กขอบสิบแปดนะห้าวงเลยกับยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับระบบเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อมีมาให้ครบหมดเลยนะครับ ชุดกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวในตัวปรับพับ ได้ด้วยนะครับมีบันไดข้างมาให้กุญแจระบบมือเปิดกุญแจเปิดล็อกเนี่ยเป็น smart keyless แล้วนะครับสามารถกดเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ข้างบนนะครับจะมีราวหลังคาติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนด้านท้ายกัน ส่วนของอ่าด้านท้ายนะครับด้านบนสุดนะครับจะเป็นเสาอากาศ ทรง shark fin นะครับเป็นทรงฉลามนะครับมาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับเรามาดูในส่วนของไฟนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับเป็น แอล อี ดี Light Guiding นะครับ ก็ถือว่าโอเคด้านท้ายจะมีมามาพร้อมกล้องเรียบร้อยนะครับคาดกลางด้วย ตัวโครเมียมคำว่า Fortuner ตรงกลางขนาดใหญ่เลยนะครับอ่ะด้านหลังนี่ฮะจะมีเซ็นเซอร์ อีกสี่จุดนะอันนี้ไว้ช่วยเตือนในกรณีที่เราถอยออกจากซองนะครับจะเตือนในกรณีที่รถจะตัดผ่านในขณะถอยนะครับ ตัว Toyota สองจุดสี่ วี นะครับเป็นระบบฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นไฟฟ้านะครับเปิดปิดด้วยไฟฟ้าสามารถสั่งจากรีโมทได้ด้วยนะครับอันนี้ปิดลงไปนะครับอันนี้กันหนีบได้ด้วยนะเนี่ย อ่ะนะฮะถ้าเราปิดลงมามาติดก็จะป้องกันการหนีบไว้ให้ด้วยนะ แล้วยังสามารถอ่ะสมมุติในกรณีถ้าตำแหน่งของเราสูงไม่พอสามารถปรับตั้งได้จาก อ่ะชุดนี้นะครับโอเคเรามาดูในส่วนภายในตำแหน่งเบาะแถวที่สองนะครับ Toyota Fortuner ก็ตกแต่งด้วยโทนสีดำนะขีบด้วยสีเงินนะครับ อุปกรณ์จะมีอ่าเป็นวัสดุ soft touch นะครับก็จะมีนุ่มแข็งอะไรให้ด้วยนะครับ อุปกรณ์เสริมนะพวกอ่ะอันนี้ก็จะมีไฟ สองร้อยยี่สิบ ในกรณีที่เราเดินทางนะครับ สามารถเสียบไฟ สองร้อยยี่สิบ ได้เลยกับพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าของเรา แล้วมี power outlet สิบสอง โวลต์ตรงนี้ด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะ ในส่วนเบาะแถวที่สามก็ ไม่อ่า ขึ้นลงได้ง่ายๆ ก็สามารถที่จะ ขึ้นไปได้เลยนะครับตรงนี้ เดี๋ยว
No, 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 no.
อ๋อ
ทำไมไม่ขึ้นวะ อะไรของมึงเนี่ย
โอเค ในส่วน เบาะแถวที่สามในการที่จะ ขึ้นไปนั่งก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร
ทำไมไม่ขึ้นวะ อะไรของมึงเนี่ย
ก็พับนะครับ เป็นวันทัดยกขึ้นมานะครับ เบาะตรงนี้ก็สามารถก้าวขึ้นไปได้เลย ง่ายๆ สะดวกสบายนะฮะขึ้นมาประมาณนี้ ก็สามารถนั่งได้นะครับ ในกรณีใช้เบาะแถวที่สามส่วนใหญ่ผมจะบอกเลยนะครับว่าเบาะแถวที่สามเขาดีไซน์มาสำหรับเด็กเท่านั้นนะครับ พับเก็บไว้ เป็นห้องเก็บสัมภาระได้ด้วยนะครับ ก็ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี เนี่ยก็เป็นรถครอบครัวเป็นรถอเนกประสงค์เนาะก็สามารถ ใช้ได้หลากหลายรูปแบบโอเคเรามาดูในส่วนตำแหน่งด้านหน้านะครับ ชุดด้านขวาก็คือจะเป็นกระจกไฟฟ้าเป็นออโต้ทั้งสี่บานพร้อมกันหนีบด้วยนะครับแล้วก็จะมี control switch ตัวปรับกระจกมองข้างอยู่ด้านขวานะครับ ระบบสตาร์ทเป็น push start แล้วนะครับสามารถใช้กดเอานะครับเบาะชุดหน้านะทั้งซ้ายและขวาเป็นไฟฟ้าทั้งหมดปรับได้แปดทิศทางนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับชุดพวงมาลัยปรับ สูงต่ำได้เข้าออกได้นะครับยืดหดได้อันนี้โตโยต้าก็ถือพวกนี้ก็เรียกว่าปรับตามสรีระของผู้ขับขี่นะครับ พวงมาลัยเป็นแนวสามก้านพร้อม multifunction นะครับด้านซ้ายควบคุมพวกเครื่องเสียงนะครับด้านขวาเป็นการควบคุมสั่งการของตัวรถข้อมูลของรถนะครับ ขวาสุดนะครับจะมีชุด Cruise Control นะครับอันนี้ไม่ได้แปรผันนะเป็นล็อกความเร็วคงที่นะครับถัดลงมานะครับเป็น Paddle Shift สามารถเล่นเกียร์นะครับปรับเกียร์ได้จากตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ชุดเกียร์นะครับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเกียร์จะเป็นเกียร์หก speed นะครับมีโหมดการขับขี่สองโหมดนะครับในเกรดของตัว V นะครับถ้าเป็นฝั่ง Legender จะมีสามโหมดนะครับจะมี Eco Mode Power Mode นะครับก็ถือว่ามีมาให้ครบ ส่วน แอร์นะครับแอร์ก็จะไม่ได้แยกโซนนะครับแต่ว่าก็เป็นดิจิตอลหมดแล้วส่วนหน้าจอนะครับเครื่องเสียงก็จะได้แปดนิ้ว อ่ารองรับ Apple CarPlay Android Auto พวกนี้ได้หมดเชื่อมต่อโทรศัพท์ใช้ได้หมดนะครับ ส่วนแกะเก็บของจะมีสองชั้นนะครับ วัสดุในเบาะข้างบนนี้ก็จะมีแบบเนี่ยมีนุ่มหุ้มเป็น soft touch อันนี้ ชุดบนนะครับจะมีเป็น cool box นะครับสามารถ เวลาเราเดินทางไกล อ่ะดูกันมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับว่าลูกค้าท่านใดสนใจผมต้องบอกเลยนะครับว่า Toyota Fortuner สองจุดสี่ V ปี สองพันยี่สิบ ขับเคลื่อนสองล้อคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยเป็นรถที่วิ่งมาไม่น้อยมากนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ที่รถบ้านพลอยขวัญหรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้โพสต์นี้ได้เลยส่วนอ่ะสำหรับลูกค้านะครับมีเครดิตดีนะครับ ใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวนะครับ รู้ผลภายใน สามสิบ นาที สามารถรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ อ่ะรถบ้านพลอยขวัญของเราเรามีบริการหลังการขายนะครับ มีรับประกันเครื่องเกียร์นะสองปีหรือ สองหมื่น โลนะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วไทยเลยนะครับ อ่ะลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 แล้วมาพบกันนะครับที่รถบ้านพลอยขวัญ